ไฮโซลูกนัททายาทหมื่นล้านขอโทษภรรยา หลังจากที่ไฮโซลูกนัทธนัทธนากิจอำนวยทายาทหมื่นล้านธุรกิจชื่อดังและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ออกมาโพสต์ประกาศหย่าขาดกับภรรยาแอนนาหทัยรัตน์วิทยภูมิที่เพิ่งจะแต่งงานกันไปได้ไม่นานล่าสุดเฟซบุ๊กอ้ำอิราวัตได้ออกมาโพสต์ข้อความที่ไฮโซลูกนัทฝากมาว่าน้องลูกนัทโดนบล็อกเฟซหลังไมค์มาฝากแฮชแท็กขอโทษน้องแอนออกสื่อพร้อมฝากขอโทษและขอบคุณทุกๆคนครับจากลูกนัทที่ผ่านมาด้วยความไม่เอาถ่านและรักสนุกจนเกินไปของตัวเองจึงเกิดการขาดความรับผิดชอบถึงที่สุดจึงทำให้ขาดสติด้วยสิ่งมึนเมาและยาเสพติดบางชนิดทำให้ไม่สามารถควบคุมอารมณ์และการกระทำของตัวเองได้ทั้งหมดนี้มีตัวเองคนเดียวที่ต้องโทษไม่ใช่สารมึนเมาแต่เพราะความขาดความรับผิดชอบของตัวเองจึงเป็นเหตุให้เลือกเข้ารับการบำบัดอยู่ในขณะนี้ขอยืนยันว่าภรรยาไม่ได้เป็นอย่างที่ได้เขียนคอมเมนต์ไว้ใน Facebook แม้แต่อย่างใดหากแต่เกิดจากอาการน้อยใจอย่างไร้สาเหตุจึงต้องขอกราบขอขมาทั้งภรรยาและครอบครัวของภรรยารวมถึงผู้ติดตามทุกๆท่านที่ทำให้ผิดหวังอย่างไรก็ตามการบำบัดยังคงทำต่อเนื่องอยู่ยังไม่มีกำหนดวันที่จะได้กลับบ้านในขณะนี้ขอน้อมรับความผิดนี้แต่เพียงผู้เดียวขอโทษทุกท่านที่ทำให้เสียเวลาและไม่สบายใจจะขอใช้เวลาช่วงบำบัดนี้ให้ดีขึ้นแล้วกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมขอบคุณและยังคงรักแอนที่สุดนะครับส่วนแอนจะให้โอกาสปรับปรุงตัวแก้ไขในสิ่งที่ผิดไปแล้วหรือไม่นั้นก็ยังคงต้องใช้เวลายังไม่สามารถตอบได้แต่เราทั้งคู่กำลังเข้าบำบัดการใช้ชีวิตคู่อยู่ครับลูกนัทธนัทธนากิจอำนวย 17 พฤศจิกายน 2565